กูจะฟังเทพไทยเสนพงษ์ละ เทพไทยวิเคราะห์ว่าพรรคส้ม ในเงื่อนไขแบบนี้ ทางเลือกของพรรคส้ม ควรจะเป็นเช่นไร ฟังจากเทพไทยเสนพงศ์ครับ
มีการจับตามองถึงท่าทีของพรรคประชาชนว่า จะสนับสนุนพรรคการเมืองใด เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ระหว่าง พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย หรือจะโหวตให้กับ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย หรือนายชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่ เห็นท่าทีของ พรรคการเมือง ที่แย่งชิงกันจัดตั้งรัฐบาล เดินทางไป พบกับ แกนนำพรรคประชาชน เพื่อขอเสียงสนับสนุน ให้เป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ทำให้ แกนนำพรรคประชาชนต้องมีการประชุมสสของพรรค เพื่อกำหนดท่าที ว่าจะสนับสนุนใคร ให้เป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่ ถ้าผมเป็น สมาชิก พรรคประชาชนหรือ มีบทบาทในการกำหนด ทิศทาง หรือการโหวตของพรรคประชาชนได้ ผมก็จะ เลือก นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเหตุผล 5 ข้อคือ 1. นายอนุทิน เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็เป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันกับพรรคประชาชน แม้ว่าจะเป็นในช่วงสั้นๆก็ตาม แต่โดยมารยาทถือว่า คือฝ่ายค้านร่วมและอยู่ฝ่ายตรงข้าม กับรัฐบาลครับ 2. พรรคภูมิใจไทย ให้เกียรติ กับพรรคประชาชน มีหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค เดินทางมาด้วยตัวเอง เพื่อ รับเงื่อนไขของพรรคประชาชน3ข้อที่ให้ หลังจากศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจาก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในทันทีครับ 3. พรรคภูมิใจไทยยังไม่เคยตบัดสัตย์ กับพรรคประชาชนเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับพรรคเพื่อไทย ได้ตบัดสัตว์กระโดดข้ามขั้ว ฉีก MOU กับพรรคประชาชนมาแล้ว พุทธสุภาษิตบอกว่า คนโกหก ไม่ทำชั่ว ไม่มี 4. นายอนุทินมีความพร้อม มากกว่านายชัยเกษม ในหลายด้าน ทั้งสุขภาพ ความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตรงข้ามกับนายชัยเกษมที่มีท่าทีลังเล แล้วก็ สับสน เกิดอาการไม่มั่นใจ ว่าจะเป็นนายกได้หรือไม่ ต้องรอมติพรรค ต้องรอ นายใหญ่กำหนด ถึงจะเป็น นายกรัฐมนตรี 5. พรรคภูมิใจไทย กับพรรคประชาชน มีฐานคะแนนเสียง ที่แตกต่างกัน แต่ว่าพรรคประชาชนมีฐานเสียงเดียวกับพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นต้องไปแย่งชิงมวลชนฐานคะแนนเสียงด้วยกัน แต่กับพรรคภูมิใจไทยคนละฐาน ไม่มีผล ต่อคะแนนเสียง ใดๆ ด้วยเหตุผล 5 ข้อนี้ ถ้าหากว่าผมเป็นคนในพรรคประชาชน ผมก็จะตัดสินใจ โหวตให้กับนายอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่า นายชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทยครับ